สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะคุณครูตานะคะจะมาสอนนักเรียนนะคะ ฝึกอ่านบัญชีคำพื้นฐานชุดที่ 1 นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มคำที่ 1 กันเลยนะลูก นักเรียนคนใดนะคะ ที่หนูอ่านออกเสียงไม่ชัดเจนนะคะ หนูเปิดนะลูก เปิด YouTube นะคะ ให้ผู้ปกครองเปิดนะคะ แล้วก็ดูคุณครูสอนอ่านไปทีละคำนะคะ แล้วหนูก็สะกดตามนะ หนูจะได้อ่านเป็นนะคะเริ่มคำที่ 1 เลยนะคะกอไม้ไต่คูก็ คำที่ 2 นะคะกอโอบกบ คำที่ 3 นะคะกรออะกะ จอโอกอจก กระจก คำต่อมานะคะกรออะกระ จออุยอจุย กระจุยคำต่อมานะคะกรออะกระดออิงอดิง ดิงไม่เอกดิ่ง กระดิ่งคำต่อมานะคะกรออะกะดออุมอดุม กระดุมคำต่อมานะคะกรออะกะดอโอดอโดด กระโดดคำต่อมานะคะกรออะกะตออายอตายตายไม่เอกตาย กระต่ายคำต่อมานะคะกรออะกะถออินอถิน กระถินคำต่อมานะคะกรออะกะทอเอียมอเทียม กระเทียม คำต่อมานะคะกรออะกะบอเอืองอเบืองเบืองไม่โทเบื้อง กระเบื้องคำต่อมานะคะกรออะกะ ปอองอปองปองไม่จัดตะวาป๋อง กระป๋องคำต่อมานะคะกรออะกะปอเอาเปาเปาไม่จัดตะวาเป๋า กระเป๋าคำต่อมานะคะกรออะกะปรอโองอโปรงกระโปงคำต่อมานะคะกรออะกะ รออกอรอกระล่อคำต่อมานะคะกรออัวกลัว กลัวนะคะคำนี้คำต่อมากวอาควาควาไม่เอกกว่าคำต่อมานะคะกอดอกอดคำต่อมานะคะกอนกรกรไม่เอกก่อนและคำสุดท้ายนะคะกอะกะนะคะ วันนี้นะคะบัญชีคำชุดที่ 1 นะคะ จะมีทั้งหมด 20 คำนะคะ นักเรียนนะคะฝึกอ่านออกเสียงตามคุณครูนะคะ และสัปดาห์หน้านะคะ เราจะมีบัญชีคำชุดที่ 2 นะคะ คุณครูจะมาอ่านให้นักเรียนฟังอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ